ฉันวางแผนเรื่องนี้มานานกว่าที่ใครจะคาดคิดไม่ใช่เพราะฉันอยากหาเรื่องทะเลาะหรือประชดประชันแต่เพราะฉันเหนื่อยกับการเป็นคนที่ใครๆมองข้ามเหนื่อยกับคำพูดแทรกซึมแบบไม่รู้ตัวจากแม่ผัวที่บอกเป็นในว่าฉันไม่มีค่าเหนื่อยกับสายตาที่บอกว่าเธอไม่ต้องมาที่นี่หรอกเมื่อเรื่องของหลานชายจะกลายเป็นงานสำคัญของครอบครัวเธอคิดว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ฉันยอมถอยเดินจากชีวิตตัวเองฉันไม่ยอมฉันจึงต้องจัดการอย่างเป็นระบบตั้งใจว่าแผนนี้จะไม่ใช่แค่การแก้แค้นชั่ววูบแต่ต้องเป็นการแสดงตัวตนที่ชัดเจนและไม่มีใครลบล้างได้ ก่อนอื่นฉันต้องปกปิดทุกอย่างให้แนบเนียนไม่ให้มีใครรับรู้ว่าฉันกำลังวางตัวเป็นอิสระทางการเงินฉันปรึกษาทนายความคนหนึ่งที่ไว้ใจได้เปิดบัญชีแยกตั้งชื่อธุรกรรมเป็นเรื่องงานอดิเรกและการลงทุนเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้ใครสงสัยเมื่อเวลามาถึงทุกอย่างจะต้องดูเป็นธรรมชาติและไม่เกี่ยวกับการเอาเงินมาอวดแต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าฉันไม่ได้อ่อนแอการขายบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายบ้านที่อยู่นานมีความทรงจำและเสียงหัวเราะความเศร้าและความขุ่นข้องก็ฝังอยู่ในผนังและมุมห้องแต่สิ่งที่ฝังแน่นกว่าคือความคิดที่ว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ชีวิตเดินต่อไป การตัดสินใจขายบ้านหลังใหญ่ในย่านที่คนรู้จักอาจเป็นเรื่องอื้อฉาวแต่ฉันทำด้วยความแน่วแน่ฉันไม่รีบร้อนฉันเลือกนายหน้าเป็นคนเก่งที่เข้าใจตลาดและเป็นมืออาชีพเขาช่วยฉันวางแผนการโฆษณาให้บ้านดูเป็นโอกาสทองสำหรับครอบครัวที่ต้องการขยับขยายเขาช่วยจัดบ้านให้พร้อมสำหรับการเปิดชมและที่สำคัญคือเขาไม่ถามคำถามส่วนตัวเมื่อต้องการข้อมูลทางการเงินก่อนการขายเพราะฉันให้เหตุผลว่ามีเหตุฉุกเฉินทางครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องจริงในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดการทำสัญญาและโอนเงินนั้นได้รับการจัดการอย่างรอบคอบเงินจำนวนมากถูกโอนผ่านช่องทางที่ปลอดภัยตามคำแนะนำของทนายความฉันไม่ได้เอาเงินทั้งหมดเก็บไว้ในบัญชีเดียวฉันกระจายไว้ในสินทรัพย์ต่างๆบัญชีธนาคารบัญชีนิติบุคคลและการลงทุนระยะสั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครมองเป็นครั้งใหญ่เป็นพฤติกรรมแปลกปลอมการเก็บเอกสารสำคัญทั้งหมดอยู่ในที่ปลอดภัยและฉันมีสำเนาเอกสารบางส่วนที่เตรียมไว้สำหรับวันหนึ่งเมื่อฉันจะต้องใช้มันเป็นหลักฐานว่าฉันไม่ได้ถูกทิ้งแต่ฉันเลือกที่จะไม่ประกาศเรื่องนี้ให้ใครรู้จนกว่าจะถึงเวลาที่ถูกต้อง เวลาในการรอไม่ใช่เรื่องง่ายทุกวันฉันต้องรักษาท่าทีปกติในบ้านเดิมแม้จะย้ายออกไปแล้วฉันยังต้องเผชิญหน้ากับแม่ผัวหลายครั้งโดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกลับมาเปิดเผยการพบกันแปลกหูแปลกตาเธอยังคงมีท่าทีเย่อหยิ่งแต่ฉันเริ่มสังเกตว่าเธอเริ่มถามคำถามเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการขายบ้านเพราะข่าวลือเริ่มกระจายไปแล้วในวงแคบแต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดว่าฉันเก็บเงินไว้ที่ไหนและนั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการให้เป็นความลับต่อไปจนกว่าจะถึงวันแต่งงานของหลานชายวันที่เธอมั่นใจว่าจะไม่มีฉัน แผนที่ฉันวางมีหลายชั้นไม่ใช่แค่การปรากฏตัวสุดหรูแต่เป็นการวางการเดินเรื่องให้ชนิดที่เมื่อฉันเปิดเผยสิ่งที่มีมันจะทำให้ทุกคนต้องหยุดฟังและคิดการจ่ายค่าชุดและการเลือกเครื่องประดับทั้งหมดถูกจัดการโดยคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเพราะฉันไม่ต้องการให้แม่ผัวรู้ล่วงหน้าฉันเลือกสไตลิสต์ที่ทำงานกับคนดังเพื่อให้เสื้อผ้าดูไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่ถึงกับเย่อหยิ่งแม้จะมีเงินฉันอยากให้การปรากฏตัวของฉันเป็นการประกาศตัวตนมากกว่าการอวดร่ำอวดรวย ฉันวางตำแหน่งว่าตัวเองจะมาถึงในช่วงที่พิธีเลี้ยงค็อกเทลกำลังจะจบ พอให้ทุกคนสังเกตเห็นแต่ไม่สามารถกันพื้นที่จากฉันได้ง่ายๆ ฉันวางแผนให้มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการจัดงานช่วยอำนวยความสะดวกไม่ใช่เพราะฉันไม่มีใครจะพึ่งพาแต่เพราะถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มีพยานที่เป็นมืออาชีพที่ยืนยันได้ว่าการปรากฏตัวของฉันถูกจัดเตรียมอย่างเหมาะสมจะช่วยลดความเป็นไปได้ที่ใครจะตัดตอนหรือหาทางกีดกันฉันออกไปก่อนเวลา ฉันเตรียมเอกสารเล็กๆไว้ในกระเป๋าสำเนาสัญญาการขายบ้านใบโอนกรรมสิทธิ์และบางส่วนของเอกสารทางการเงินที่แสดงการโอนเงินอย่างชัดเจนไม่ได้เพื่อโชว์ว่าเงินของฉันมีมากมายแต่เพื่อเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าฉันมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเรื่องชีวิตของตัวเองความตั้งใจของฉันคือเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมฉันจะส่งเอกสารบางส่วนให้คนที่สมควรได้รับรู้ไม่ใช่เพื่อข่มหรือเหยียดใครแต่เพื่อให้ความจริงปรากฏต่อหน้าคนจำนวนมากที่มักตัดสินจากคำพูดที่ไม่ยุติธรรม อีกส่วนหนึ่งของแผนคือการเตรียมคำพูดสั้นๆที่คมและเฉียบตอนแรกฉันคิดจะพูดยาวๆอธิบายถึงความรู้สึกที่ถูกกดดันและถูกปฏิเสธแต่หลังจากพิจารณาแล้วฉันตัดสินใจว่าการพูดสั้นและตรงประเด็นจะทรงพลังกว่าฉันจะพูดเพียงพอให้ผู้ฟังเข้าใจว่าการถูกขัดขวางไม่ทำให้ฉันท้อแต่การอธิบายยืดยาวอาจกลายเป็นการให้โอกาสคนที่อยากจะโต้เถียงฉันต้องการคำพูดที่เหมือนการปิดฝาลงบนข้อกล่าวหาคำพูดที่ทำให้คนที่เคยดูถูกต้องนิ่งเงียบและคิดตามการฝึกซ้อมการเดินการยิ้มการแสดงท่าทีสุภาพแต่เด็ดขาดถูกซ้อมจนเป็นธรรมชาติฉันไม่ต้องการให้การปรากฏตัวของฉันกลายเป็นฉากละครมากเกินไปฉันอยากเป็นคนที่ดูสง่างามมีความมั่นใจและไม่แสดงอาการโกรธจนเกินเหตุเพราะการโกรธจะทำให้ฉันดูเหมือนไม่ได้มีเหตุผลในขณะที่ความสงบสามารถทำให้คำพูดของฉันหนักแน่นและน่าเชื่อถือมากกว่า เมื่อวันแต่งงานมาถึงฉันรู้ว่าใจของแม่ผัวคงเต้นแรงเธอเชื่อว่าฉันจะไม่กล้ามา ฉันเห็นแววตาในองค์ประกอบของงานที่บอกว่าถ้าพี่ยังมา ฉันจะทำให้พี่ลำบากแต่นั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันต้องมา เพื่อให้เห็นความจริงโดยไม่มีการบิดเบือนฉันเลือกเวลาเข้าพิธีอย่างระมัดระวังใช้วิธีเดินผ่านทางเข้าเล็กๆที่คนไม่คาดคิดจะได้ไม่ถูกหยุดตั้งแต่หน้าประตู ส่วนเพื่อนของฉันที่ช่วยจัดงานทำหน้าที่ประสานงานกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ถูกบีบให้ออกนอกพื้นที่เสียงเพลงเบาๆจางลงเมื่อแขกหันมามองฉันเดินช้าๆทุกก้าวมีความหมายทุกสายตาที่เคยเมินดูฉันเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสัยบางคนพยักหน้าบางคนหัวเราะเบาๆด้วยความสะใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ที่ฉันมองหาอยู่คือสายตาแม่ผัวผู้หญิงที่ไม่เคยยอมให้ฉันมีตัวตนอย่างเต็มที่เมื่อสายตาของเธอสบเข้ากับฉันหน้าเธอสั่นไหวเล็กน้อยความรู้สึกพวกนั้นทำให้ฉันพอใจแต่ฉันยังต้องรอเวลาที่จะเขย่าหัวใจของบรรยากาศให้สั่นสะเทือนมากยิ่งขึ้น ฉันไม่เปิดเผยเอกสารทันทีไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะต้องการสร้างช่วงเวลาที่ความจริงจะกระแทกผู้ฟังด้วยความชัดเจนและคมกริบฉันยื่นมือหาไมโครโฟนพูดคำสั้นๆแต่หนักแน่นบอกว่าฉันมีเรื่องอยากจะให้ทุกคนทราบเล็กน้อยเกี่ยวกับสถานะชีวิตของฉันแล้วค่อยๆดึงสัญญาและใบโอนออกจากกระเป๋าให้คนที่นั่งใกล้ๆดูเมื่อความเงียบเข้ามาปกคลุมเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นผู้คนหยุดคุยและเริ่มมองไปที่เอกสารที่ฉันถือไว้เอกสารที่เป็นตัวแทนของความตั้งใจและการทำงานหนักของฉันเอง บางคนอาจคิดว่าการเอาเอกสารมาโชว์กลางงานแต่งเป็นเรื่องไม่เหมาะสม แต่สำหรับฉันนี่ไม่ใช่การอวดแต่เป็นการยืนยันตัวตนฉันต้องการให้แม่ผัวและคนในครอบครัวเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นเหยื่อของสถานการณ์ แต่เป็นคนที่มีความสามารถในการตัดสินอนาคตของตัวเอง ฉันพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่า ฉันขายบ้านหลังนั้นด้วยความตั้งใจเพื่อความเป็นอิสระ และวันนี้ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในที่นี้เหมือนคนอื่น คำพูดสั้นๆ นั้นเหมือนเข็มทิ่มลงไปในฟองสบู่ของคำดูถูกที่เคยลอยอยู่ในอากาศมานาน สิ่งที่ตามมาหลังจากฉันเผยเอกสารไม่ใช่ฉากละครที่คนส่วนใหญ่จินตนาการไว้มีเสียงถามมากมายบางคนพิศวงบางคนถึงกับหัวเราะในลำคอแม่ผัวยืนแข็งทื่อเธอพยายามหาเหตุผลหรือคำพูดที่จะหรี่ความน่าเชื่อถือของฉันแต่ในเมื่อเอกสารอยู่ในมือของคนที่มีอำนาจทางกฎหมายและการเงินใครจะปฏิเสธได้อย่างไรนี่คือจุดที่แผนของฉันเริ่มทำงาน ไม่ใช่แค่การทำให้เธออับอาย แต่เป็นการทำให้ทุกคนในห้องต้องพิจารณาว่าคนที่พวกเขาเคยตัดสินจากคำพูดคนอื่นนั้นจริง ๆ แล้วเป็นใคร ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดการทะเลาะวิวาท หรือฉากฉาวโฉ่ฉันแค่ต้องการให้ความจริงปรากฏ และเมื่อความจริงปรากฏผลลัพธ์อาจเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง บางคนหันมาสนับสนุนฉันบางคนยังคงสงสัย แต่ไม่มีใครสามารถพูดได้เต็มปากว่าฉันไม่มีเหตุผลอีกต่อไปนี่คือชัยชนะที่ฉันวางแผนไว้ ชัยชนะที่มาจากการเตรียมตัวการเก็บความลับและการเลือกเวลาที่จะเผยความจริงอย่างแม่นยำและเมื่อสายตาของแม่ผัวสบกับฉันอีกครั้งฉันเห็นบางอย่างในนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่ความตระหนักได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจกลับไปเป็นเดิมได้อีกต่อไป และในช่วงที่เสียงเพลงค่อยๆ กลับมาฉันยังคงยืนตรงนั้นถือเอกสารไว้ในมือพร้อมรอยยิ้มที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติมแต่กลับมีพลังมากพอจะทำให้คนทั้งห้องต้องจดจำฉันได้อย่างชัดเจน ฉันรู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่ฉันก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อไปในแบบของฉันเองเส้นทางนี้มีทั้งความยากลำบากและโอกาสแต่ตอนนี้ฉันทำให้ทุกคนเห็นว่าการถูกขัดขวางไม่ใช่จุดจบของฉัน และเมื่อฉันหันกลับมามองแม่ผัวอีกครั้งฉันเห็นว่าความเงียบที่การเอาคืนของฉันไม่ได้เริ่มจากความโกรธเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มจากการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบเป็นการเอาคืนที่มีชั้นเชิงและมีเป้าหมายชัดเจน ไม่ใช่เพื่อดูแม่ผัวอับอายจนไร้ความรอดแต่เพื่อเปิดโปงกลไกการกีดกัน และความคิดเหยียดหยามที่เธอซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของเธอมีคำพูดแผ่วๆที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนฉันต้องการทำให้คนรอบตัวเห็นว่าคำพูดเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการทำลายศักดิ์ศรีมนุษย์อย่างเป็นระบบ และวิธีที่จะทำให้เรื่องนั้นชัดเจนที่สุดคือการจัดฉากให้ทุกอย่างปรากฏต่อสายตาประชาชีอย่างมีศิลปะ แผนของฉันประกอบด้วยหลายองค์ประกอบทั้งการเตรียมเอกสารทางการเงินที่ชัดเจนการเลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมการฝึกคำพูดที่คมคายแต่สุภาพและการเลือกพันธมิตรที่เข้าใจจังหวะจิตวิทยามนุษย์ฉันไม่ได้ต้องการดราม่าข้างนอกห้องแต่ต้องการให้ทุกคนในห้องได้ยินได้เห็นและต้องคิดการเอาคืนแบบนี้ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนไม่ใช่แค่การยกเงินขึ้นมาท้าทายแต่เป็นการใช้สถานการณ์และคำพูดเพื่อให้ความจริงที่ซ่อนอยู่ปรากฏชัด ฉันเริ่มจากการทำความเข้าใจคนในครอบครัว ใครเป็นคนเชื่อคำพูดของแม่ผัวมากที่สุดใครมักจะเป็นผู้ตัดสินฉันสังเกตสายตาและวาจาในหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาและจัดทำแมปทางสังคมเล็กๆขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าควรจะชี้ไปที่ใครเมื่อถึงเวลาบางคนเป็นเพียงผู้ดูดซับความคิดเห็นโดยไม่ตั้งคำถามบางคนมีเสียงมากพอที่จะเปลี่ยนความคิดของอีกหลายคนได้และบางคนมีความละอายหรือความรู้สึกผิดฝังอยู่เบื้องหลังความเงียบของพวกเขาแผนของฉันต้องกระทบถูกที่ถูกเวลาเพื่อดึงเอาปฏิกิริยาเหล่านั้นออกมาการเลือกคำพูดเป็นเรื่องสำคัญมากฉันไม่อยากให้คำพูดของฉันเป็นแค่การโต้เถียงที่ทำให้ตัวเองเหมือนพยานที่ไม่มีเหตุผลฉันฝึกประโยคสั้นๆที่หนักแน่นประโยคที่เข้าถึงส่วนสำนึกของผู้ฟังเช่นการกีดกันไม่ได้หยุดฉันไว้แต่มันทำให้ฉันเห็นว่าฉันต้องยืนด้วยตัวเองหรือการตัดสินคนจากตำแหน่งในบ้านไม่ใช่ความชาญฉลาดแต่มันคือการขโมยศักดิ์ศรีประโยคเหล่านี้ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความแน่นอนเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขากำลังฟังเรื่องจริงไม่ใช่บทละครน้ำเน่าอีกกลยุทธ์คือการใช้สัญลักษณ์แทนการพูดตรงๆฉันไม่หวังให้ทุกคนฟังฉันแล้วเปลี่ยนความคิดทันทีแต่ฉันต้องการให้ภาพที่ฉันสร้างขึ้นฝังลงไปในความทรงจำของคนที่อยู่ที่นั่นตัวอย่างเช่นฉันเลือกชุดที่มีรายละเอียดเรียบแต่รู้หมายถึงความเป็นตัวของฉันที่มั่นคงและไม่หวือหวาฉันจัดวางเอกสารในกระเป๋าอย่างเป็นระเบียบและเมื่อหยิบมันขึ้นมาฉันไม่ได้เอามาเพื่ออวดแต่เพื่อแสดงหลักฐานที่เห็นได้ชัดว่าฉันมีสิทธิ์จะอยู่ที่นั่นทุกองค์ประกอบล้วนมีความหมายทางสัญลักษณ์เพื่อให้ข้อความของฉันไม่เพียงแค่คำพูดแต่กลายเป็นภาพและเรื่องราวที่ทุกคนจะเล่าได้ การวางแผนสถานการณ์ก็สำคัญไม่แพ้กันฉันไม่ต้องการมาถึงจุดที่ถูกบีบออกจากงานโดยเจ้าภาพหรือแม่ผัวฉันต้องมีทางเข้าที่ไม่ถูกขัดขวางและมีผู้ช่วยคนหนึ่งที่รู้จักกับคนจัดงานฉันพูดคุยกับผู้จัดงานและบอกถึงจุดประสงค์ของฉันในเชิงอ้อมว่าฉันต้องการให้เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของการยอมรับพวกเขาให้ความร่วมมือเพราะพวกเขาเองก็ไม่ต้องการให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดีต่อเจ้าภาพใหญ่และนั่นทำให้ฉันสามารถมาถึงและยืนได้โดยไม่ถูกขัดขวางจากประตูพอถึงเวลาที่ฉันก้าวเข้าสู่งานทุกอย่างถูกจัดวางตามแผนสายตาเริ่มหันมาทางฉันเสียงซุบซิบคล้ายคลึงกับลมที่พัดผ่านแต่สิ่งที่ฉันอยากได้คือปฏิกิริยาที่ซับซ้อนกว่านั้นฉันต้องการให้มีคนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของความคิดเห็นในงานได้ฉันมองหาเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกับครอบครัวและรู้จักมานานเขายืนอยู่ใกล้เวทีและเมื่อฉันก้าวขึ้นไปเขาเหลือบมองและพยักหน้าเบาๆซึ่งเป็นสัญญาณว่าแผนยังคงเดินหน้าฉันเริ่มด้วยการกล่าวสั้นๆเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายฉันพูดเรื่องครอบครัวความเข้าใจผิดและการมองคนจากภายนอกจากนั้นฉันค่อยๆเล่าเรื่องการขายบ้านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ของฉันแต่ฉันไม่ได้พูดเพื่ออวดฉันพูดเพื่อเชิญชวนให้ผู้ฟังตั้งคำถามกับวิธีที่พวกเขาตัดสินคนคนหนึ่งฉันวางประเด็นไว้เป็นคำถามเชิงปรัชญาทำไมการมีเงินถึงกลายเป็นมาตรวัดความเป็นคนดีทำไมการเลือกที่จะไม่อยู่ในกรอบเดิมต้องถูกมองว่าเป็นการทรยศ เมื่อเอกสารถูกเปิดเผยเสียงในห้องกลับค่อยๆเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความคิดบางคนเริ่มเตรียมคำพูดจะตอบโต้แต่ฉันไม่ได้ให้โอกาสเขาพูดยาวฉันตั้งข้อสังเกตที่คมชัดว่าการพูดคุยในบ้านไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือในการลดทอนคุณค่าใครและฉันยกตัวอย่างคำพูดเล็กๆที่แม่ผัวย้ำๆมาหลายครั้งเพื่อให้คนที่ได้ยินมันจำได้ทันทีว่าพวกเขาเคยได้ยินอะไรบางคนหน้าซีดบางคนเริ่มกระพริบตาราวกับเพิ่งตระหนักว่าตัวเองก็เคยมีส่วนร่วมในความเงียบที่ทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัวกลยุทธ์ต่อไปคือการใช้สถานการณ์เพื่อเผยความจริงบางอย่างฉันไม่ต้องการให้เรื่องเป็นการทะเลาะที่เสื่อมเสียฉันต้องการให้มันเป็นกระจกที่ทำให้คนเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นตัวอย่างเช่นฉันนำภาพถ่ายบ้านก่อนขายภาพโต๊ะอาหารที่เราเคยกินด้วยกันภาพมุมที่เคยหัวเราะภาพเหล่านี้ถูกวางเรียงในลำดับเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกถึงการสูญเสียและการตัดสินใจของฉันเป็นเหตุผลไม่ใช่การเสแสร้งเมื่อคนเห็นภาพเหล่านี้จะมีความรู้สึกเอื้อเฟื้อตามมาบางคนอาจรู้สึกผิดบางคนอาจเริ่มคิดว่าคำพูดของแม่ผัวไม่ใช่ความจริงทั่วไป อีกเทคนิคหนึ่งที่มีพลังมากคือการชวนผู้คนที่สงสัยอยู่เล็กน้อยให้พูดต่อหน้าฉันไม่ได้ตั้งกับดักแต่ตั้งเวทีให้พวกเขาแสดงความคิดโดยไม่รู้ตัวเช่นฉันถามบุคคลหนึ่งตรงๆว่าคุณคิดว่าอะไรคือคุณค่าของคนคนหนึ่งและปล่อยให้เขาตอบเมื่อเขาตอบมันจะสะท้อนกลับมาหาแม่ผัวและคนอื่นๆในรูปแบบที่พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะคำตอบนั้นมาจากปากของพวกเขาเองนี่คือการทำให้คนคิดและพูดในลักษณะที่ทำให้พวกเขาต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองการเอาคืนเชิงชั้นเชิงไม่ได้จบเพียงในงานวันนั้นมันเป็นการต่อเนื่องของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติฉันเตรียมตัวรับมือกับผลลัพธ์ทั้งสองทางบางคนจะหันมาสนับสนุนฉันบางคนจะยิ่งเกลียดแน่นอนว่าการถูกเกลียดเป็นเรื่องที่ไม่อาจเลี่ยงได้เมื่อฉันละทิ้งบทบาทที่คนคาดหวังแต่การมีคนที่เริ่มตั้งคำถามกับแม่ผัวและทัศนคติของครอบครัวนั้นเองคือความสำเร็จที่แท้จริงเมื่อมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ตั้งคำถามเพียงเท่านั้นความเปลี่ยนแปลงอาจค่อยๆแผ่กระจายหลังงานฉันได้รับข้อความจากคนที่ไม่คาดคิดบางคนขอบคุณบางคนขอโทษบางคนบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของฉันมากขึ้นนี่ไม่ใช่การเอาชนะในเชิงชัยชนะเหนือผู้อื่นแต่เป็นการเอาชนะในเชิงความคิดการเปลี่ยนแปลงความคิดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถเป็นชนวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถบังคับให้ทุกคนเปลี่ยนทัศนคติได้แต่ฉันสามารถสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้คนต้องคิดและไม่สามารถหันหน้าไปมองคนที่ถูกกีดกันเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ในหลายวันถัดมาบทสนทนาเปลี่ยนจากเรื่องวงในเป็นเรื่องของความเคารพต่อความเป็นมนุษย์ครอบครัวเริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้นแม่ผัวยังมีคำพูดแข็งๆบ้างแต่บ่อยครั้งที่เสียงของเธอถูกขัดขึ้นด้วยความเงียบที่เธอไม่รู้จะตอบอย่างไรเมื่อเธอมองหน้าฉันเห็นความขุ่นข้องในสายตาแต่ฉันก็เห็นความสับสนด้วยนี่คือสัญญาณว่าความคิดของเธอกำลังถูกต่อสู้ภายในและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้แม้จะช้าแต่การตระหนักรู้เป็นสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดมากกว่าเสียงตะโกนในวันนั้น อีกด้านหนึ่งของการเอาคืนคือการรักษาความสง่างามของตัวเอง ฉันไม่ต้องการให้ตัวเองกลายเป็นคนที่โกรธมากเกินไปจนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่การแสดงความมั่นคง และความเป็นตัวของฉันเองนั้นกลับมีอำนาจมากกว่าเสียงโกรธ ฉันเลือกที่จะอยู่ในกรอบของความสุภาพแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด และเมื่อคนเห็นความมั่นคงนี้พวกเขาจะตัดสินใจด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์นี่คือ พลังของการเอาคืนอย่างมีชั้นเชิง มันทำงานผ่านการเปลี่ยนแปลงท่าทางความคิดและการกระทำที่ยาวนานกว่าการตอบโต้ชั่ววูบ ในท้ายที่สุดการเอาคืนของฉันไม่ได้เป็นการยุติความสัมพันธ์ แต่เป็นการตั้งคำถามกับกลไกอำนาจภายในครอบครัวฉันต้องการให้บทสนทนาเริ่มต้นขึ้นเพื่อให้คนรู้ว่าเมื่อใดที่พวกเขาพูดหรือทำอะไรบางอย่างพวกเขาอาจจะกำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว และฉันหวังว่าเมื่อวันหนึ่งความคิดนี้ถูกพูดซ้ำบ่อยพอ มันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ในการเคารพและให้เกียรติคนรอบข้าง ฉันไม่ปฏิเสธว่ามันมีความเสี่ยง คนอาจจะหันหลังให้ฉันบางความสัมพันธ์อาจสั่นคลอน แต่ฉันยินดีรับความเสี่ยงเหล่านั้น เพราะการอยู่ในกรอบที่คนอื่นกำหนดให้ตลอดชีวิตนั้นเป็นราคาที่ฉันไม่อยากจ่ายอีกต่อไปการเอาคืนในแบบที่ฉันวางแผนคือการเอาคืนที่ให้ความเคารพกับตัวเอง และให้โอกาสคนอื่นได้คิด และนั่นคือเหตุผลที่ฉันเลือกวิธีนี้มากกว่าการตอบโต้ด้วยความเกลียดชังหรือการทำลายล้าง เพราะการทำลายล้างจะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงจิตใจ มันเพียงแค่สร้างบาดแผล แต่การเอาคืนด้วยชั้นเชิงจะเป็นการวางเมล็ดพันธุ์แห่งการตระหนักรู้ซึ่งอาจจะเติบโตเป็นต้นไม้แห่